อุบัติภัยเหมือนกันท่านผู้ชม เมื่อวานนี้กลางวันที่สงขลาที่ตำบลท่าช้าง มีแม่ค้าขายน้ำอ้อย เข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์ขายน้ำอ้อยอยู่ ที่รถเนี่ยท่านผู้ชมครับ ล่มขนาดใหญ่ใช้กลางบังแดดล้ม อาจจะทำให้แม่ค้าน้ำอ้อยคนนี้ชื่อคุณฤพีอรุดีอายุ 57 ปีเสียจังหวะ แล้วมือเนี่ยถูกดูดเข้าไปในเครื่องคั้นน้ำอ้อย มือถูกดูดเข้าไปได้รับบาดเจ็บสาหัส ท่านผู้ชม คุณฤดีอายุ 57 ปี เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเธอกำลังยืนอยู่บนท้ายกระบะที่เปิดท้ายเป็นร้านขายน้ำอ้อยคั้นสด
แล้วมือ
มื อข้างซ้ายทั้ง 5 นิ้ว
ถูกหนีบติดอยู่กับเครื่องคั้นน้ำอ้อยอะค่ะเป็นแผลยาวไปถึงกลางฝ่ามือชาวบ้านและกู้ชีพก็พยายามช่วยนะคะจนช่วยเอามือออกมาจากเครื่องคั้นน้ำอ้อยได้แต่นิ้วเนี่ยถูกบดไปถึงกลางฝ่ามืออะค่ะก็ต้องสวมที่ทอบช่วยหายใจด้วยคือเธอน่าจะเสียเลือดไปพอสมควรนะคะก็ป้องกันอาการช็อกนะคะแล้วก็อากาศที่ร้อนจัดในตอนเที่ยงด้วย สอบถามเบื้องต้นทราบนะคะว่าตอนแรกค่ะคนเจ็บก็ยังคั้นน้ำอ้อยขายอยู่ท้ายรถตามปกติปรากฏว่าจู่ๆร่มขนาดใหญ่ที่ใช้กางบังแดดมันล้มลงมาค่ะก็คาดว่าน่าจะทำให้เสียจังหวะแล้วมือถูกดูดเข้าไปในเครื่องคั้นน้ำอ้อยแต่เธอยังมีสตินะคะแข็งใจโทรศัพท์ไปหาลูกค่ะรวมถึงชาวบ้านแล้วก็หน่วยกู้ชีพได้เข้ามาช่วยเหลือด้วย
เข้าใจว่าเสียเลือดมากขอให้ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม โอ้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแบบนี้ น่ากลัวจริงๆ ถูกบดเข้าไปถึงกลางฝ่ามือเลย